สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอก หลังเซียรังสิตนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม TreeSize Free นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับตรวจสอบไฟล์ต่างๆใน Windows ของเรานะครับว่ามีไฟล์ไหนนะครับโตมากใน Windows นะครับและไฟล์นั้นมีขนาดเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราจะได้ไม่ต้องไปทำการหาทีละไฟล์นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้ครับมันจะดีอย่างหนึ่งคือว่ามันจะสรุปมาให้ว่าไฟล์ตรงไหนโตบ้างให้เราเข้าไปทำการ ลบไฟล์ตัวนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นไฟล์ที่เป็นพวกไฟล์ดาวน์โหลดต่างๆนะครับ แล้วเราทำการดาวน์โหลดเอาไว้แล้วเราทำการลืมนะครับ ทิ้งไว้ที่ไดรฟ์ C นะครับ และบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องตรงที่ว่าไดรฟ์ C จะเต็มนะครับ โดยวิธีการโปรแกรมนั้นเราจะได้ไม่ต้องมาทำการคลิกขวาแล้ว property ดูอย่างเงี้ย มันคงไม่ใช่นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้สรุปไว้ว่าไอตัวเนี้ย ตัวโปรแกรมนี้มันจะสรุปว่าไฟล์ตัวไหนโตบ้างนะครับ มันชื่อโปรแกรมอย่างที่ผมบอกก็คือว่าชื่อโปรแกรมที่ชื่อว่า TreeSize Free นะครับ โดยนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น freeware นะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการเปิดตัวโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าต่างของตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นให้กดที่เป็นเครื่องหมายโฟลเดอร์นะครับในส่วนนี้มันจะให้ทำการ select หาไฟล์ที่เราว่าจะสแกนดูนะครับ ผมแนะนำว่าให้คลิกที่ไดรฟ์ C เลยนะครับ หรือถ้าเราต้องการดูไดรฟ์อื่นก็คลิกที่ไดรฟ์ D ก็ได้ แต่พอดีผมจะขอดูไดรฟ์ C ว่ามีไฟล์ไหนโตบ้างละกันนะครับ จากนั้นก็ทำการกด select folder เลยก็คือไดรฟ์ C จากนั้นนะครับโปรแกรมมันจะทำการสแกนมาให้นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นโปรแกรมมันจะค่อยๆ สแกนมาเรื่อยๆนะครับ โดยใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วแต่พื้นที่ขนาดฮาร์ดดิสก์ของ คอมพิวเตอร์ของแต่ละท่านนะครับ บางท่านใหญ่ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในส่วนนี้ซึ่งนะครับผมจะใช้มากนะครับในส่วนที่เป็นของบน Windows Server แต่ถ้าเอามาใช้กับที่เป็นตัว Windows Client ก็คือ Windows 7 Windows 8.1 หรือ Windows 10 ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เพื่อตรวจสอบหาไฟล์ที่มันโตนะครับ ซึ่ง ผมเคยเจอเคสเหตุการณ์หนึ่งคือ User เอามาให้ดูว่า Drive C ใกล้เต็ม มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นเพราะว่าเขา sync iTunes นะครับ Backup แล้วมันทำการ backup ลง Drive C ผมก็ดูผมก็มาเคลียร์ไฟล์ให้เขา เขาก็ได้พื้นที่กลับมาอีก 20 กว่าจิกได้เลย เพราะว่าเขา backup iTunes บ่อยมากนะครับ โดยนะครับเมื่อเราทำการสแกนเสร็จเรียบร้อย มันก็จะสรุปมาให้เนี่ยครับว่ามันจะสรุปมาให้ว่า มีไฟล์ไหนนะครับ มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่ มันก็สรุปมานะครับ ซึ่งอย่างของผมเองตัวนี้มันก็จะเป็นไฟล์ Windows ที่โตมากนะครับ ผมก็จะไม่ไปลบไฟล์ แต่ถ้ามันเป็นโปรแกรม backup นะครับหรือเป็นไฟล์ต่างๆ ที่เป็นไฟล์ backup หรือว่าไฟล์ดาวน์โหลดมาตาม BitTorrent ต่างๆ ที่มันมีขนาดใหญ่ ก็แนะนำว่าให้เข้าไปลบได้นะครับ โดย นะครับ มันจะสรุปไฟล์มาเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะสรุปมาให้เราเป็น tree มาเป็น drop down ลงมาเรื่อยๆ เราสามารถ expand นะครับ ในส่วนนี้เพื่อดูว่าแต่ละไฟล์มีอะไรโตได้บ้างนะครับ เพื่อทำการลบออกจากไดรฟ์ C ไดรฟ์ C ของเราจะได้ไม่เต็มนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ห้ามลบไฟล์ที่เกี่ยวกับพวกไฟล์ Windows นะครับ พวก System Volume ต่างๆ Information ต่างๆ นี้อย่าลบนะครับ ให้แนะนำว่าให้ลบไฟล์ต่างๆนะครับ ไฟล์ที่ไม่เกี่ยวกับ Windows นะครับ ซึ่งเราก็รู้ดีอาจจะเป็นไฟล์ดาวน์โหลดต่างๆ ไฟล์หนังต่างๆ อะไรพวกนี้ที่เราดาวน์โหลดมาก็ให้เพื่อนๆทำการดูเอาละกันนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถ Subscribe ภายใต้วิดีโอ หรือมุมขวาล่างของวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เฮียเอกหลังเซียร์นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ